แนะนำนะถามความเห็นผมนี่ผมไม่เห็นด้วยในนามที่จะเอาทรัพย์ไปชื่อของบริษัท
ครับ อืมอืม
ด้วยการอัตราการกู้อัตราการหนีถอยร่นเนี่ยพี่ถอยร่นไม่ได้
จริง จริงครับ
เพราะมันตั้งอยู่บนเอกสารโฉนดที่ดินอะไรมันตรวจสอบง่าย
ครับ ครับ
คือไม่รู้นะว่ากิจการพี่เป็นยังไงนะแต่วันดีวันร้ายขึ้นมานะโอ้โหพี่
หมด
โดนเขมือบเนี่ยมันง่ายจริงๆ
หมดฮะ บริษัทผมไม่มี ออฟฟิศเช่า
<laughs> เช่า
ทุกอย่างอยู่ในชื่อตัวเองหมด
เออเนี่ย
อ๋อไม่พูดผิดอยู่ชื่อเมียหมด
<laughs>
เล่นทำไมเนี่ยเลี้ยวเข้ามาตรงนี้ทำไม
นี่
แต่ว่ามันถูกต้องเพราะว่าเราทำธุรกิจทำอะไรพี่แก้วคือในทางการเงินครับ
ครับ
เราเปิดบริษัทเราทำธุรกิจนะ
ครับ
จุดมุ่งหมายอันนึงเลยก็คือความมั่งคั่งที่เพิ่มขึ้นของเจ้าของกิจการ
อืม
ไม่ใช่ความมั่งคั่งของกิจการ
อืม
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้น
ถูก
คุณบางคนทำแล้วไม่เข้าใจว่าโอ้บริษัทเราขายได้เยอะๆคือดีผมถามกำไรเท่าไหร่ แล้วกำไรที่นะจ่ายมาเป็นปันผลจ่ายมาเป็นค่าแรงกรรมการจ่ายอะไรเงี้ยมันเท่าไหร่
มันเท่าไหร่
เพราะฉะนั้นตัวเราอ่ะมันต้องมั่งคั่งขึ้น
ไม่อืม
ไม่งั้นเราจะเหนื่อยเพิ่มขึ้นทำ 3-4 อย่างทำไม
ไม่ใช่ว่ายอดขายมันเยอะแต่ผลกำไรมันน้อย
เรียกว่าแล้วบริษัทเนี่ยผมบอกไปเลยว่าคุณทำกิจการมาดีๆ3 4 5 ปีมันอาจจะมีสักปีหนึ่งคว่ำทุกอย่างได้หมดเลยก็ได้
โอ้
แล้วก็ยุคใหม่ต้องบอกว่าการเงินมีความไม่แน่นอนสูงขึ้นมาก
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นคนที่ระมัดระวังตัว นะไม่เร่งจังหวะขยายจนเกินไปนะครับจังหวะดีก็รู้สึกรอบมีชะลอบ้างจังหวะที่ไม่ดีก็มีความยั้งนะฮะความเรียกว่า control การเงินให้ดีเนี่ย พวกนี้อยู่ได้
อื
อาจจะไม่ใช่บริษัทที่หวือหวาครับแต่เราไปเรื่อย
ม ใช่ใช่ใช่แต่อย่าเลยผมไม่ค่อยเห็นด้วย
ๆนะอย่าไปซื้อในชื่อนั่น
บริษัทเลยพี่กู้ก็ลำบาก
นะ จริง
จริง
ทุกอย่างผมเก็บใน
ระยะเวลาก็โอ้โห10 ปีพี่ขมเนอะแป๊บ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 พี่หาเงินที่ไหนวะ
จริงฮะจริงยิ่งตอนเลิกพี่ผมอะเคยจดปิดบริษัท
โอ้โหปิดบริษัทนี่โคตรหิน
เปิดเนี่ยแป๊บเดียว
เออ
ปิดเนี่ย3 เดือน
โอ้โหพี่
สรรพากรเรียกคุยแบบทำไมคุณถึงปิดเอางบมาดูสิมีเงินหนี้คงค้างมีโอ้โหไล่แบบ
พี่เอ้ยแล้วมีเจ้าหนี้รายตั้งผู้ชำระบัญชี เหนื่อย
เหนื่อยฮะเหนื่อยฮะนะครับ
เหนื่อยจริง